3 ปีถ่ายคลิปหนึ่ง สวัสดีค่ะรุ่งนภา ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องมื้อนี้งานมินิคอนเสิร์ตก็มื้อนี้เป็นโอกาสดีค่ะ ถ่ายคลิปก่อน
ถามแน่สุดแดงใส่โปรโมทนี่ยัง
บรรยากาศพอเขา ในขณะที่รอ
ขายบอกพี่กวน
เอา <laughs> เก๋บ่ เก๋บ่
หลาย ฮะ ไม่หนีมาไหนนี่บอก เออ เมียฝรั่งไหน
เออ เออคืออีหลีผิวมันได้เด้
บ่มีหมอ
ขอบคุณสติกเกอร์ด้วยนะคะ
แล้วขอจะให้ดันแพ้ตายบ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงไหนก่อน
บ่ให้แม่นะแม่ที่ไหนวะ
เขาก็ลงสคริปต์เพลงอันคอนเสิร์ตได้ล่ะ
ยิบนิ่ม
เอาคอนเสิร์ตมาเลยแหม
แบบว่าเราแค่ดูเดียว
เออ
เฮ้ยแต่งหน้ามันมืดนะตอนแรกยังไม่มีไฟด้วยนะคันเทียบเฉยเดี๋ยวปิดไฟแต่งหน้า
อันนี้สติกเกอร์
หมายถึงว่าตัดออกแล้วไปใส่อะไร ใส่ปากเลย
เออ สร้างกันเฮ็ดเก่งอีหลีเด้แต่ละมื้อเราสิบ่ซ้ำทรงเก่า
เอามีนักร้องของแท้ตีแต่ว่าเบ้าเอกประมาณ
คนละนอกคนละคนละ
ค่ะ
บรรยากาศนะคะโดยรวม
ก็ยังมาปานัดกันไปก็ยังมา
สร้างแต่งหน้าประสบการณ์มาจากปีแล้ว
ไม่10 ปีแล้วแม่
เออถึงว่าบ่แม่เบิ่งแต่ละมือที่แต่งแม่
10 ปีไปแล้วหนู
ก็บ่ธรรมดาเด้
หนูบ่ค่อยโพสต์งาน
เออทั้งผมทั้งหน้าก็บ่ธรรมดา ตามแม่เบิ่ง แต่งออกมาจะได้ก็คือเบิดแม่ก็แม่สิว่าก็ไม่ได้ถาม ทั้งทรงผมทั้งสีทั้งโอ้
เป้า
เป็น
ขอบคุณค่ะเบิ่ง
แต่งหน้าทั้งทรงผม
แม่ลาดาแง่หนังหนัง
แม่
ดังไง
หนีก่อนสัตว์หนีก่อนเด้อ
จังไรก็ใส่สุดทองมานี่
เออ
เป็นโอกาสดีค่ะ ช่องรุ่งนภาลำเพลิน Official ได้ถ่าย อุ๋งอิ๋งนะ
พอจะเปลี่ยนชุดเสือ ถ้ามีอีกจะใส่ชุดเสือ
พรีเซนเตอร์มาพี่บวช
แม่ใช่หรือเปล่า
ว่าใส่
ไม่ดึงออก
ใส่สั่นๆสั่นๆก็แล้วมา ใส่สั่นๆก็บ่
แม่จะขึ้นไป
เป็นปีสไตล์ใหม่เลยสไตล์ เขาพับ
ไม่
แม่ไม่ใช่ไปสี
เขาพับไง เขาพับเราต้องใส่สั้น
นั่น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 โอ้ย มันจากไหนก็ดื้อเลยนะเนี่ย มาก็
แม่เสียเกี่ยวทีละนี้ไม่ได้เกี่ยวเดียว ปิดประตูได้บ่
จริงๆวันนี้เรามาเล่นในผับเราก็เลยต้องแต่ง
แม่แม่ที่ว่าคนเอาสุดยังไงแม่
พอเล่นในผับเนี่ยเราก็ต้องแต่งมันของบรรยากาศร้านไง
เออ
จริงว่าแม่ดอกเขาไม่ได้สีไปแล้ว
บอกมันมีสุดดีน้ำเขา
โห
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เออผู้ใดโอนให้หน่อย
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะ
เออ
ตัวรอดมาแต่ก็จะรู้
แม่รอดมาใส่รอดไป
เห็นเองอยู่แล้ว
รอดไหม
เออ ผมอะ
5:40แล้วนะ
อีก20 นาที
อัปเดต
อีก20 นาที เริ่มเที่ยงคืน ก็สคริปต์คอนเสิร์ตไงครับ
มันกับของมันบ่ติด
เออเลิกเวลาลูก ก็ชีวิตว่าเลยจะลองเลยต้องเข้าเถอะเพราะว่ามันอยู่ในสายเดือดมันอยู่แล้ว ลองเลย เข้าเถอะ
มันหลอนในหัวตลอดเวลา
ก็จะมาเสด็จนะ
เออแต่ว่าเขาเตรียมไว้แบบนี้แล้วล่ะ
ว่าเขาไปเบิ้งเดี๋ยว
แม่บอกว่า
ว่าเขาไปเบิ้งสบอ
เล่นไปมีที่นี่
ฉันก็เบิ้งแต่ได้มองฉันนั่น
เจ๊แต่ว่าเปลี่ยน เดี๋ยวก่อนมู ผู้ใดก่อนก่อน
มันมาจับน้ำกัน
เคยวาดฝัน
สุเดียวไม่มีอะไร
โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทไม่อยู่ครับโบ๊ท โอ้อันนั้นว่ะที่ไม่หลับหรอ
เพิ่มความสว่างเอา
ที่ไม่หลับหรอ การจะคิดโลก
ไม่เกี่ยวเรื่องการไม่ติดหัว
ยังไง
ดนตรีคือร่องเรา
นะ
โอ้ยโอ้ย อย่าว่า
ดนตรีขึ้นร้องแล้วก็จังเตยล้างเรียนแต่รถ ดนตรีขึ้นเรียนแต่รถก็จังเตยล้าง
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
คนดูพร้อมหรือยัง
เบียร์ละเบียร์
ไม่รอหนูแตกแล้วทำให้ใหม่หน่อยสิ
หารอนมาสิหารอนยารอนมา
ไม่มีเลยไม่ได้เอามาด้วย
เอา
แม่หนูไม่อยู่เฉยๆแล้วหนูแตกแล้วอะ
เพื่อนตอนไหนนี่
เฮ็ดนานแล้ว เฮ็ดหลัง3 ทุ่ม
เอ้ยทำไมมันก็ว่ามันผมเหรอล่ะมันซักไปซักมา
เออก็เฮ็ดไปทั่วเนาะ
เอา
แล้วก็จะมาทำมันแตกอะไร
เต้นสักยุ่ง
พ่อเตะของแพงนะแม่แต่ว่าเราติดนะสิมาจะเสีย
เบียร์เด็ดไปแต่มาก เบียร์ เด็ดไปแต่มาก
แม่เราไปเสียกันแล้วแดดสเปซอะไร
เออเออ เออ
นี่กลัวมันแตกหมดละ
เออ <laughs> เออ
โอ๊ย
โอ๊ยหมดหมดแล้ว
เออ
ข่อยบอกแล้วอย่าเอาข่อยมาเต้นยังไง
วันนี้เราขึ้นเวทีวันนี้เป็นยื้อ
สวยสวยสวยยังเสียสวย
เออ
มาหมอกับบุคลิกข่อยเลยแค่แนวบุนี่น่ะ
เออมันเป็นอย่างปกติมันเป็นคนแบบไหน เออ
เอา
เอา
เราจะไม่ยังไง
เอาพี่หมอนหาย
จะเอารองเท้าให้
โควิด
ทุกคนเดี๋ยวเจอใหม่หน้านะคะทุกคนค่ะคลิปนี้ไม่แค่นี้นะ ต้องเป็น
โซ่ โซ่ อันนี้ไทยคลิปฉันก็บอก
แม่งงองแง
มันของน้อง
อ่ะ
เอา
มันบ่เห็นมันบ่มี
มันมี
อ่ะ
เออเออเออ
เออถอดเสียใหญ่แล้วถอดเสียใหญ่แล้ว
อ่ะ
คุยสองคนแล้ว
พี่บาพี่บาเมื่อไหร่เนี่ยพี่บาแต่งตัวเนี่ย
อันนี้เพื่อนสาว
เอออันนี้เพื่อนสาวดิ
เขาเป็นเพื่อนสาวนะเต้
ไปแต่งยังไงเขาอีก
ไปแต่งเขาอีกแล้วเลยเอา ก็เดี๋ยว
บรรยากาศพอสังเขปค่ะ เอาคลิปนี้ไปสักนี้นะคะพี่น้อง
แกไม่บ้านที่
ฝากกำลังใจน้ำกันแล้วกันนะคะ รุ่งนภา ลำเพลิน Official 3 ปีถ่ายคลิปหนึ่ง